เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
สารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในโอกาสวันเทศบาลประจำปี พุทธศักราช 2566 วันที่ 24 เมษายน 2566 2566 นายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและพี่น้อง ประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ในวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2496 เป็นวันประกาศใช้พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 กระทรวงมหาดไทย จึงได้กำหนดให้มีวันที่ 24 เมษายนของทุกปี เป็นวันเทศบาล ผมขอแสดงความยินดีและส่งความปรารถนาดีต่อทุกท่านมา ณ ที่นี้ เทศบาลถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ตลอดระยะเวลา 70 ปี ได้มีการพัฒนาที่ดีมาโดยลำดับ ปัจจุบันมีเทศบาลทั้งสิ้นจำนวน 2,472 แห่ง ซึ่งที่ผ่านมา เทศบาลทุกแห่งได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ในทุกมิติตลอดช่วงชีวิต เป็นกำลังสำคัญในการแก้ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติ ความเดือดร้อนเร่งด่วนรวมทั้งการแพร่ระบาดโรค ติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอให้ผู้บริหารเทศบาลทุกแห่ง อาศัยหลักธรรมาภิบาล ในการขับเคลื่อนภารกิจที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาทุกระดับอาทิ ยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 นโยบายของรัฐบาลและ 17 เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ของสหประชาชาติ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น มุ่งสร้างการมีส่วนร่วมในพื้นที่ เน้นการบูรณาการทำงานร่วมกับราชการบริหารส่วนอื่น อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ในโอกาสนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานและบุค ลากรทุกท่านตลอดจนครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีกำลังกายมีกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยกันนำพาท้องถิ่นไทยให้เป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นกำลังใจและเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศต่อไป พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประกาศเกียรติคุณตามลำดับดังนี้ รางวัลแรกนะคะกิจกรรมภาค2ยอดเยี่ยม ได้แก่ กองไหนคะ กองช่างค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกองช่างด้วยค่ะ ท่านว่าที่ร้อยตรีอิสระอาจประสงค์เคราะห์นะคะท่านผู้อำนวยการ กองช่างทั้งหมดเลยนะคะท่านหัวหน้าปรีชาอยู่ไหนคะนะคะโอเคค่ะ ลำดับที่2เป็นรางวัลพนักงานขยันยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ นายจตุรงค์คำวันลีพนักงานจ้างทั่วไปสังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ ใบประกาศเกียรติคุณนี้นะคะก็เพื่อยกย่องเกียรติท่านนะคะ พนักงานสารพัดงานยอดเยี่ยมนะคะได้แก่ นายเจียงศักดิ์ปานไพศาลพนักงานจ้างทางภารกิจสังกัดสำนักปลัดนะคะ เป็นตัวแทนกองงานมอบแทนนะคะ ลำดับที่4นะคะพนักงานเสียสละเวลายอดเยี่ยมได้แก่ นายลักษณ์หินกล้านะคะพนักงานจ้างทั่วไปสังกัดสำนักปลัดค่ะ เสียสละเวลานะคะในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เพื่อประโยชน์ของทางราชการนะคะ พนักงานรับผิดชอบต่อหน้าที่ดีเยี่ยมนะคะได้แก่ นายสมจิตแสนโคตรนะคะพนักงานจ้างเหมาบริการสังกัดกองช่างค่ะ ก็ ยิ้มปิติยินดีนะคะ ก็เป็นรางวัลนะคะเป็นกำลังใจนะคะจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาโพธิ์ที่มอบให้กับทุกท่านและรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลพนักงานทุ่มเทยอดเยี่ยมได้แก่ นายจรูญชุอุ้มผลนะคะพนักงานจ้างเหมาบริการสังก กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้าน เกิดเรื่องตายวุ่นวายย้ายบ้าน เทศบาล
ยินดีกับตำแหน่งพนักงานทุ่มเทยอดเยี่ยมด้วยนะคะถือได้ว่าทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่
เป็น
กราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาโพธิ์
เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น รวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญ เทศบาลนี่จึงสำคัญ จงพร้อมกันคอยร่วมมือ